หายากเลยครับบรรยากาศแบบนี้นะครับ สิได้เห็นเนาะ คือเห็นตั้งแต่คราวเป็นเด็กน้อยเลยครับพี่น้อง ป๋าตีนเปล่านะครับ เตะบอลอยู่กลางไฮ่นา ได้เห็นภาพบรรยากาศแบบนี้ยามใดนะครับ ก็มีความสุขที่สุดเลยครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับ เช้านี้นะครับที่บ้านแมดนะครับ อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ อยู่บ้านเกิดนะครับ หลังจากกลับมาปีใหม่นะครับ ยังบ่ทันได้กลับอยู่ครับ ตื่นขึ้นมานะครับ แดดส่องตานั่นแหละครับ ลูกชายกำลังออกจากเต็นท์นะครับ ส่วนคนนี้นะครับ แม่กับผมเองเผาข้าวหลามไว้ถ่าแล้ว ผู้ใดเคยกินแน่นะครับ สำหรับข้าวหลามนะครับ ผมบอกเลยนะครับว่าแซ่บที่สุดเลย โดยเฉพาะฝีมือแม่นี่แหละครับ <laughs> เช้าๆแบบนี้นะครับ ย่างออกมาหน้าเถียงนะครับ มื้อนี้นอนอยู่ทุ่งนานะครับ ก็มีสระพร้อมนะครับพี่น้องนะครับ สำหรับลูกชายนะ เพิ่นก็ไปนั่งให้อาหารปลาตั้งแต่เช้าๆ กับวัตถุดิบก่อนนะครับ ข้อดีของการมาอยู่บ้านนะครับ ก็แบบนี้ได้ครับพี่น้องนะครับ มีพื้นที่ปลูกหลายเนาะ พวกตะไคร้นะครับ พวกข่า บ่จำเป็นต้องซื้อเลยนะครับ มีพื้นที่ปลูกนะครับ ปลูกเข้าไป พอถึงเวลาเฮ็ดกินเฮ็ดอยากนะครับ เฮาก็บ่ต้องไปเสียเงินซื้อได้นะครับ ต่างกันแฮงเนาะกับอยู่ระยองนะครับ ซื้อทุกอย่างนะครับพี่น้อง ข่า ตะไคร้นะครับ ใบบักกูด สิเฮ็ดแนวกินแนวอยากแต่ละเทื่อนะครับ ถ้าบ่เข้าตลาดก็บ่ได้กิน เพราะว่าบ่มีพื้นที่ปลูกนะครับ ผมก็ทำการนะครับ ไปเอาข่าตะไคร้นะครับ มื้อนี้เดี๋ยวสิมาลงมือต้มไก่นะครับ ส่วนผู้ซอยของเฮานะครับ ค้างหม้อแล้วได้ครับ จากหม้อเดือดแล้วเรียบร้อยนะครับ ใส่ตะไคร้นะครับ ข่า แล้วก็เกลือครับพี่น้องนะครับ หลังจากสับไก่มาแล้วเรียบ บุ้ยนะครับ เต็มหม้อเอเล่นะครับพี่น้องนะครับ เทไก่ลงไปบาดนี้ เมนูต้มไก่บ้านนะครับ โอ้ย มันก็แซ่บสุดยอดเท่านั้นล่ะครับ เบิ่งแน่นะครับ เหลืองนะครับ เป็นตามันคักแท้ๆครับพี่น้องนะครับ สำหรับไก่ก็สิต้มไว้สักพักหนึ่งพุ้นล่ะครับพี่น้องนะครับ มาเบิ่งบรรยากาศนะครับ อยู่หน้าเถียงนานะครับ บรรยากาศดีดีพุ้นแล้วนะครับ ส่วนลูกชายนะครับ คนเสื้อแดงๆนะครับ <laughs> อีคิวซังนะครับ มันเตะบอลนะครับ กับพวกหมู่พวกอ้ายนะครับ เพิ่นมาเล่นนำอยู่เถียงนาใกล้ๆกันเนาะ เห็นบรรยากาศแนวนี้แบบใดนะครับ ก็คึดฮอดนะครับ ตั้งแต่คราวเจ้าของเป็นเด็กน้อยนะครับ ก็จังซี่ล่ะครับพี่น้องนะครับ มาเตะบอลนะครับ ป๋าตีนเปล่าเตะบอลนะครับ อยู่กลางท่งไฮ่ท่งนาเนาะ พอได้เห็นบรรยากาศยามนี้ยามใดนะครับ ก็มีความสุขยามนั้น มานะครับ บาดนี้ศรีภรรยานางก็ได้ผักมานะครับ เดี๋ยวผมสิพามาเบิ่งต้มไก่ บาดนี้น่าจะได้การแล้วล่ะครับพี่น้องนะครับ ผมก็สิปรุงต่อใส่น้ำปลาร้านะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ เป็นบักกอกป่านะครับพี่น้อง ที่ผมเคยเอาเมือก่อนหน้านี้ละ เอาไปใส่ฟรีซไว้ เดี๋ยวรอบนี้ก็สิได้เมือนำอยู่ได้นะครับ แต่ว่ามื้อนี้เอามาใส่ต้มไก่ก่อนนะครับ เบื้องต้นนะครับ ใส่ไปก่อนสามหน่วยเนาะ เดี๋ยวมันสิส้มแฮงนะครับ ถ้ามันส้มบ่พอ เดี๋ยวผมจึงสิใส่มะเขือเทศลงไปอีก แล้วผมก็ใส่ผงชูรสลงไปนะครับ ก็ตัดภาพมาเลยก็แล้วกันนะครับ ผมก็ลืมถ่ายเนาะ ตอนใส่ผงชูรสนะครับ ก็เสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วครับ สำหรับเมนูต้มไก่นะครับ ส่วนตัวนี้เป็นแจ่วเนาะ เอาไว้กินกับต้มไก่นั่นแหละครับ ป๊าดนะครับพี่น้อง เป็นตาแซ่บคักได้นะครับ สำหรับเมนูต้มไก่ของผมมื้อนี้ มาเด้อ มาเด้อ บาดนี้ทำการตักจัดเสิร์ฟนะครับ ใส่ถ้วยเลยเด้อบาดนี้ครับพี่น้อง นี่นะครับ มาแซ่บๆนำกันเด้อบาดนี้ครับนะครับ หลังจากนะครับที่ไปอยู่บ้านศรีภรรยามานะครับ 2-3 มื้อนะครับ มามื้อนี้นะครับ กลับมาอยู่บ้านผมนะครับ เฮาก็เปลี่ยนกันไปแบบนี้แหละครับพี่น้อง เวลามาเทศกาลยามใดนะครับ เฮาก็แบ่งครึ่งกันนะครับ อยู่นี่สองแน่ อยู่นั่นสามแน่ หรือว่าอยู่นั่นสาม อยู่นี่สองนะครับเนาะ ก็แล้วแต่ตามความเหมาะสมครับพี่น้องนะครับ นี่แหละครับ ได้กลับบ้านแต่ละเทื่อนะครับ เฮาก็ต้องมาให้ทั่วถึง มาทั้งสองครอบครัวได้ครับพี่น้อง <laughs> มาเด้อ มาเด้อ บัดนี้ครับ มากินข้าวนำกันนะครับ สำหรับเช้านี้นะครับ ซดน้ำต้มไก่แบบฮ้อนๆนะครับ โอ้ยนะครับ แซ่บคักอีหลีนะครับพี่น้องนะครับ มาเบิ่งนะครับ ศรีภรรยานางบอกว่านะครับ มาบ้านรอบนี้นะครับ กินข้าวหลายบักคักเลย <laughs> กลับบ้านบ่ฮู้ว่านะครับ เสื้อผ้าสิใส่ได้บ่เนาะ เสื้อผ้าพนักงานนางว่า เอ้า ก็บ่เป็นหยังดอกเนาะ เฮามาบ้านนะครับ เฮามีความสุขนะครับ กินข้าวแซ่บๆ แบบนี้ล่ะนะครับ เอา ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องนะครับ ขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับ มีความสุขกับการใช้ชีวิต มีความสุขกับครอบครัว สำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ